แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ททท.แพร่จัดแถลงข่าวการจัดงานแพร่คราฟท์ สองพันยี่สิบสอง และแคมเปญบินกับนกแอร์มาแพร่คราฟท์ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ร้านบายศรี ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานแพร่ ร่วมกับกลุ่มแพร่คราฟท์ ธนาคารออมสิน และหน่วยงานพันธมิตร จัดงานแถลงข่าวแพร่คราฟท์ สองพันยี่สิบสอง และร่วมกับสายการบินนกแอร์ นำเสนอกิจกรรมในแคมเปญบินกับนกแอร์มาแพร่คราฟท์ โดยมีนายชาตรีบุญมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ กล่าวถึงการให้ความสำคัญกับเอกลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น นายศักดิ์จิระเวียงเก่า ผู้ก่อตั้งกลุ่มแพร่คราฟท์ และร้านใบสีครีเอชั่น คุณนันทกิจบอย ผู้ก่อตั้งกลุ่มแพร่คราฟท์และแบรนด์ Natcharal คุณทัชพงศ์พัฒนสาริน เจ้าของคัมมีสตูดิโอ นายอนันต์สีแดง ผู้อำนวยการททท.สำนักงานแพร่ นายวีรพลกึกก้อง เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโส ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการป่าไม้ โดยมีสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ โดยงานดังกล่าวจะมีกิจกรรมขึ้นในวันที่ สองถึงสี่ ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ สถาบันพัฒนาการป่าไม้จังหวัดแพร่ หรือโรงเรียนป่าไม้จังหวัดแพร่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดแพร่ ภายใต้โครงการเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองแพร่ ของททท.สำนักงานแพร่ โดยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดแพร่ โดยการนำเสนองานคราฟต์ที่มีเอกลักษณ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดแพร่ที่มีชื่อเสียงอาทิ ผ้าม่อฮ่อมและไม้สัก ซึ่งมีชื่อเสียงของจังหวัดแพร่ สร้างสรรค์เป็นงานจัดแสดงผลงานและกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยว ได้มีส่วนร่วมและโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานคราฟต์เดินทางเข้ามาเที่ยวชมในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ
ในส่วนเอานำนายธาตรีบุญมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมงานในการแถลงข่าวในวันนี้ ของการจัดงานแพร่คราฟซึ่ง จัดณ สถาบันพัฒนาการป่าไม้นะครับหรือโรงเรียนป่าไม้เดิม ก็เป็นสิ่งที่ ในฐานะที่เป็น ชาวแพร่คนหนึ่งในการที่ จะมี งาน ในการที่ เรา ต่อยอดของภูมิปัญญา ในประเด็นของการครีเอทีฟหล่อหลอมกัน ในการก่อตั้ง จังหวัดแพร่เรา ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับปู่พญาพรหม ได้ก่อ นำวัฒนธรรม มาและผสมกับวิถีชีวิตเราต่อเนื่องยาวนานนับพันปี คนแรกบริษัท East Asiatic หรือ ช่วงการ เมืองการปกครองใดๆก็ตามไปเห็นภูมิปัญญาของเราตามยุค สิ่งที่หล่อหลอมนับพันปีของเรานะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับของไม้ งานผ้างานอาหารงานอย่างอื่นที่เป็นวิถีชีวิตเพราะฉะนั้นจะรวมองค์ความรู้ต่างๆมีมากมายต่อเนื่องมาหลายปีทราบมาว่าก็จัดเป็นปีที่ห้า จังหวัดแพร่ของเราก็ ก็มีในการบริหารงานซึ่ง ได้มาอย่างต่อเนื่องและขนาดเดียวกันก็คือ ขณะนี้ณช่วงที่ ผมมีส่วนร่วมในพัฒนาเมืองแพร่อย่างหนึ่ง ก็คือการที่จะทำให้ ให้ภูมิปัญญาของเรา สิ่งที่สวยงามสิ่งที่หล่อหลอมเป็นอัตลักษณ์ของเราเนี่ย นะครับในเชิงยุทธศาสตร์และก็ต่อครีเอทีฟนี่เราต้องยกระดับแล้วก็ ในส่วนของการที่จะทำยังไงให้มิติสอดคล้องกับปัจจุบันไม้เราจะทำยังไง เพิ่มเติมจากเดิมมีดโต๊ะนะหรือโบราณอย่างนี้เราจะทำอย่างไรให้ ในส่วนนี้เนี่ย ให้มีการที่ มีการออกแบบหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อ เชิงยุทธศาสตร์ก็เราต้องตั้งเป้าสมมติว่าปีนี้เราจะจัดสรรเงินออกกันไหนหรือจัดยังไงให้กับกลุ่มคนครีเอทีฟ เราจะไปยืนอยู่ตรงไหนได้งานอย่างนี้ต้องครีเอทีฟความสำคัญของงานวันนี้ก็คืองานครีเอทีฟซึ่งเราจะได้เห็นวิถีไอ้ตรงนี้เราโชว์ตรงนี้เรานอกจากจะบอกอย่างนี้เราจะทำไงให้ท่านบอกกล่าวท่านเจอ
แล้ว ครั้งที่ห้าแล้วลืมย้อนไปแล้วเป็นปีที่หกนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเกิดสถานการณ์ โรค ของ กลุ่มผู้ที่รักงานหัตถกรรมทำมือในจังหวัดแพร่จริงๆแล้วเนี่ย บ้านเราก็จะมีหัตถกรรมเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าแค่เรามีชื่อเสียงไม่แพ้กันคือเรื่องของอาหาร ซึ่งในอาหารเนี่ยหลายท่าน ที่เป็นนักท่องเที่ยวผ่านมาเนี่ยเขาจะบอกว่ารสชาติอาหารจังหวัดแพร่นี่จะแตกต่าง ตรงที่ว่า มันเป็นเหนือแต่เป็นเหนือน่าจะเป็นเรื่องของการอยู่ดีมีสุข มามาเป็นตัวนำเสนอนะครับ พอพอคิดใน ภาคเหนือบ้านเรา ที่มีทุนวัฒนธรรมอันหนึ่งที่เวลาเราจะ มีการครั้งเฉลิมฉลองเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคลก็ตามเนี่ยเราก็จะมีสัญลักษณ์อันหนึ่งนะครับที่ทุกคนเห็นปุ๊บก็จะเป็นเหนือทันทีนั่นก็คือตุง นะ ปีนี้เนี่ยเรามาคุยกันนะฮะว่าอย่างจังหวัดแพร่เนี่ย เราเป็นจังหวัดที่ พระธาตุที่เป็นสำหรับคนเกิดปีเสือเราก็เลยเอา ตุงที่เป็นเรื่องของปีนักษัตรเนี่ยมา มาเป็นสัญลักษณ์ของงาน
ก็เหมือนที่น้าช้างบอกเมื่อกี้นะคะเราจัดเป็นครั้งที่ห้าแล้วก็ปีที่หกนะคะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรามาถึงปีที่หกได้ มันน่าภูมิใจแล้วก็น่าชื่นชมตัวเองจริงๆอันนี้ไม่ได้หลงตัวเองนะคะแต่ว่าพวกเราทำงานกันหนักมากจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็จะถามว่า ทำแพร่คราฟเราได้อะไรหรออันนี้ต้องแบบขออนุญาตแบ่งปันกับพวกพี่ๆนะคะ หน่วยงานแล้วก็สื่อมวลชนด้วยว่า จริงๆพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่รวมตัวกันขึ้นมาทำตรงนี้จริงๆเราไม่ได้อะไรเลยนอกจากความเหนื่อยแล้วก็ความภาคภูมิใจ ที่มันตามมาหลังจากที่เห็นการเติบโตในทุกๆปีของงานเราเพราะฉะนั้นในงานของเราเนี่ยเป็นงานที่ รวมเอางานฝีมือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผ้าไม้เซรามิกอาหารจริงๆถ้าไม่ติดว่าสถานที่จัดงานของเราเนี่ยเป็นหน่วยงานราชการนะคะเรามีในเรื่องของเครื่องดื่มด้วยที่เป็นสุราชุมชนเพราะว่าตอนนี้มีการพัฒนามากในของหลายๆแบรนด์
ก็ต้องบอกว่างานงานนี้ก็เป็นงานที่ทุกคนรอคอยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่เนี่ยนะครับเราก็มองในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้เกิดการเดินทาง ตลอดทั้งปีนะครับโดยเฉพาะถ้าเราดูในพีเรียด ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราก็จะมีกำหนดการปฏิทินท่องเที่ยวนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นการนำเสนออัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่อย่างแท้จริงนะครับเราต้องมองมอง แพร่ครับนะครับเป็นงานที่การเป็นการแสดงออกของกลุ่มศิลปินนะครับกลุ่มสลากลุ่มชุมชนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับทำไม ทุกคนหรือนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับเพราะเป็นความน่ารักของเมืองแพร่เมืองแพร่เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ นะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานแพร่เราก็ใช้ธีมในเรื่องของ ปีหกห้าหกหกนะครับเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองแพร่นะครับเราพยายามเอากิจกรรมที่มีเสน่ห์นำมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องบอกว่างานแพร่ครับนะครับก็ได้คุยกับทางอาจารย์ช้างทางคุณนิวแล้วก็หรือคนที่ติดตามเรื่องของงานแพร่ครับอันที่สองนะครับที่บอกว่ามีเสน่ห์เนี่ยต้องขออนุญาตเล่านิดหนึ่งนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางททท.สำนักงานแพร่เราก็ได้มีโอกาสพบปะกับนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวคนไทยหรือต่างชาติกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านนะครับนักท่องเที่ยวประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับแล้วปีหกห้าต่อหกหกเนี่ยผมก็ผมก็ตั้งเป้าสูงไว้นะครับว่าคือคือพอมาเรามีกิจกรรมแล้วก็เรื่องของสถานการณ์ที่คลี่คลายแล้วก็เกือบ ใกล้เคียงปกติเนี่ยนะครับเราต้องการรายได้อยู่ สองพัน ล้าน นะครับนักท่องเที่ยวหนึ่งล้านสี่แสนคนนั่นหมายถึงว่าการกระตุ้นค่าใช้จ่ายแล้วก็นักท่องเที่ยวมีความถี่รวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของสินค้าที่
นะครับเนาะแล้วก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมางานแพร่ครับเรามีกิจกรรมให้ทำทุกคนก็จะได้งานของตนเองนะครับ มาใช้ประสบการณ์ร่วมกัน นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับผม
สำหรับงานแพร่คราฟเนี่ย จากก็เห็นมาตั้งแต่ท่านเริ่มต้นนะคะเห็นน้อง พี่ ทำแล้วก็ จากจุดเล็กๆนะคะตอนนี้นะชื่อเสียงของท่านไปไกลมากนะคะจากอะไรรู้ไหมคะว่าตอนนี้ดิฉันทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของที่พักด้วยนะคะยอดบุ๊กโรงแรมมาในวันนั้นเกือบเต็ม อย่างที่น้องนิวว่าไม่ได้มาเพราะว่าชมอย่างเดียวมาเพราะว่าการเลื่อมใสศรัทธาและมาเพื่อว่าการต้องการมีส่วนร่วมในภาวะในการที่รักโลก
ของ การที่จะมีกิจกรรมงานใดๆ นะครับซึ่งก็พอแล้วจะได้หันถึงความ จัดงานอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนของ คนที่ สนใจแล้วก็หรือประชาชนทั่วไปนะครับจะได้มาพอ พิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นงานคาบ งานคาบนี่ก็ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับว่า เวลาผลิตมาเนี่ย นะครับซึ่งจะมีในงานนี่หลายพันชิ้น มีเฉพาะในงานวันที่สองถึงสี่แต่ท่านมาดู เราจะมีรายการที่ไล่สดนะครับเพราะว่าทางสวทกระทรวงอื่นก็จะไล่สดไปซึ่งในอนาคตก็คงจะเช่นเดียวกันนะเผยแพร่ไปแล้วเนี่ยถ้าท่านสนใจ นะครับอาจจะแอดไลน์หรือจะติดต่อเลยว่าที่นี่อาจจะจองไว้นะครับได้ ผ่านงานหนึ่งสองสี่ได้ก็อนุญาตประชาสัมพันธ์ซึ่งในงานเนี่ยโดยเฉพาะ การ หลายๆพื้นที่ทททเพิ่นก็ได้สนับสนุนก็จะทราบแล้วนะครับว่า จุดที่เป็นมูลค่าเป็นสิ่งที่ดีในแต่ละพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะที่แพร่เนี่ย เวลาจัดงานแล้วพบของดี นะครับแหล่งรวมของดี มันบ่จะมีทุกงานนะมันจะมีเฉพาะงานนี่ งานอย่างแพร่นี่มีงานเดียวครับที่ว่ารวมพิพิธภัณฑ์งานคาบทั้งหมด นะเกือบหลายสิบล้านเกือบร้อยล้าน นะครับ ร้อยบูธเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละบูธวันนี้ก็มาโชว์โชว์แคสเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าบ่ว่าบัวบัวเสื้อผ้าบ่ว่า ตุงก็ดีบ่ว่าการเพ่นผ้าหรือว่ามีดหรือว่าสิ่งของต่างๆพ่อหอม เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่หันเนี่ยนะครับซึ่งในวันจริงเนี่ยจะจะมีมากมายสองหนึ่งสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ในส่วนของการประชาสัมพันธ์เชิญชวนมาพอนอกจากไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเมืองแพร่แล้ว พระธาตุช่อแฮตัวนี้ก็งามเหลือเกิน นะครับ เวลาท่านพอช่วงเย็นเนี่ยเขาจัดงานช่วงเย็น สิบห้าถึงยี่สิบสองนาฬิกาแต่ที่จริงจัดทั้งวันนะแต่เวลานี่เปิดมีบูธเนี่ยเกือบจะทั้งวันเลยแต่ว่างานที่มันเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจครับแต่อย่าจัดเลยมี เดินแฟชั่นโชว์งานที่เน้นนะครับซึ่งสามารถจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า เอ่อเวลาเอ่อเขาประยุกต์แล้วพอเสื้อผ้าชุดใดที่ว่าเวลาตกแต่งเป็นคนเดินแล้วก็เดินเนี่ยท่านจะได้หันเลยนะครับว่าวันนั้นเนี่ยสองสี่เนี่ยท่านมีความงามใดแล้วก็โดยเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ดีไซเนอร์ที่ออกสมัยใหม่ออกเพราะฉะนั้นจะเป็นการเฉพาะบ่มีแห่งที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยสามารถออเคสตราหรือการจัดกิจกรรมงานแฮนด์เมดงานต่างๆเดินทางมาแล้วคนที่มาร่วมบูธเนี่ยเพิ่มพินเปิ้ลมีไอเดียอย่างต่างๆเวลาเปิ้ลคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ยหลายท่านนะเดินพอแล้วขอสนใจที่ต่อที่มีงานไหนอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีที่งานที่แปรในสองสี่งานครับ